สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะเนาะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะ ทุกคนกับน้องหมาเบิ่งแหน่ค่ะ อู้ย เป็นภาพจากทางบ้านเนาะค่ะทุกคน เออ เจ้าลาเต้กะแหล่งน้อยคาปูค่ะทุกคนเบิ่งแหน่ค่ะ เออ น้องสาวถ่ายมาให้เบิ่งเนาะค่ะ โอ้โฮ ลาเต้ แม่คิดถึงหนูสุดๆเลยนะลาเต้ โอ้ ตายแล้ว คิดถึงสุดๆเลย อืม ลาเต้ลูกแม่ โอ้ย ทุกคนคิดฮอดคักค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะ อืม โอ้ยเนาะ เออ น้ำตาสิไหลค่ะทุกคน เออ คิดฮอดน้องหมานะคะ เออ เบิ่งพู้นน่ะ หลานชายนะคะ น้องภูผานะคะทุกคน เออ มานั่งท่าไปโรงเรียน เออ ยามมื้อเช้าเบิ่งแหน่ค่ะ เอ้ย เออ มีน้องหมานะคะมาคอยส่งนะคะ เบิ่งพู้นน่ะ เจ้ากะแหล่งน้อยนะคะ อืม พู้น เอ้ย เจ้าลาเต้นะคะ เออ <laughs> น้องหมานะคะมานั่งเฝ้านะคะท่าส่งนะคะ เออ น้องภูผาไปโรงเรียนนะคะทุกคนน่ารักน่ารักค่ะ เออ เป็นภาพที่น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะทุกคน นะ กะแหล่งน้อย เออ คาปูชิโน่นะคะ เออ เบิ่งพู้นน่ะ กะแหล่งน้อยลูก อืม แม่คิดถึงลูกมากๆเลยนะ เออ อยู่กับคุณตาคุณยายนะลูก อืม เดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวพ่อกับแม่ก็กลับไปหาแล้วนะคะ อดทนรอนิดนึงนะ เออ เบิ่งแหน่ค่ะ อืม กระดิกหางดิกๆคือเก่าค่ะทุกคน โอ้ย ลำไยล่ะ คิดฮอดแรงนะคะทุกคน คิดฮอดแรงน้ำตาสิไหลเลยนะคะ เออ เพิ่นก็ยังน่ารักนะคะ ยังซน เอ่อ แสนรู้นะคะ คือเก่าเพิ่นนะคะทุกคน อืม อยู่กับพ่อกับแม่นะคะอยู่บ้าน เออ อยู่บ้านนอกอากาศดีค่ะทุกคน เออ เนาะ กะแหล่งน้อยเนาะ เออ กะแหล่งน้อยกับคาปูชิโน่นะคะ นอนเล่นดูซิเจ้าลาเต้ ลาเต้ก็นอนเล่นสนุกแกว่งหางกระดิกหางดิกๆเลยเนาะ เออ เบิ่งเลยค่ะทุกคน อืม มีหมาอยู่สี่ตัวนะคะ สี่ห้าตัวนะคะ เบิ่งพุ่นน่ะเจ้าเจไดเริ่มใหญ่แล้วค่ะทุกคน เออ คาปูชิโน่นี่กินอิ่มแล้วก็นอนหลับสบายเลยเนาะค่ะ เบิ่งเลยค่ะทุกคน เออ นอนเหยียดคาน โอ้โห สบายเลยนะเด็กๆ เออ ดูซิเนี่ย ดูลาเต้สิ โอ้โห ลาเต้ นอน โอ้โห ดูสิหาว เออ <laughs> เออ เป็นหมาแบบว่าหมาบ้านนอกเต็มตัวเลยนะลาเต้นะ เออ อยู่กับพ่อแล้วแบบพ่อเพิ่นอาบน้ำให้นะคะเนาะ แต่อันนี้เพิ่นเป็นเกียกฝุ่นเกียกหยังนะคะเนาะ อืม กลมกลืนค่ะทุกคน กลมกลืนเลยเนาะลูกเนาะ โอ้ คิดถึงสุดๆเลยลาเต้ โอ้ย ทุกคนน้ำเยน้ำตาสิไหล เออ <laughs> ได้เห็นภาพส่ำนี้ก็เอาเนาะค่ะเนาะ เออ เราเห็นภาพเพิ่น เออ น่ารักซุกซนร่าเริง เราก็โอเคแล้วนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะอยู่บ้าน อืม ส่วนเจ้าไอ้ นะคะ อันนี้อยู่กับพ่อเพิ่นนะคะ นี่เบิ่งอ้อนพ่อเพิ่นนะคะ โอ้โฮ โกโก้นะคะทุกคน โกโก้นี่ โอ้ย เหลือตัวเดียวอ้อนพ่อเพิ่นคักค่ะบาดนี้ เออ แต่ว่าพ่อกับแม่หั้นยังบ่ค่อยมีเวลาให้เนาะค่ะ เออ กลับมาบ้านก็ดึกดึกค่ะทุกคน เออ กลับมาดึก เออ ลางเทื่อก็พากันเมื่อยมานะคะ อืม อันนี้พ่อเพิ่นป้อนขนมนะคะทุกคน เอาขนมให้กินนะคะ ส่วนยามมื้อแลงน่ะ เรามาบ่ทันเราก็ให้เพื่อนบ้านนะคะ เออ เอาข้าวเอาน้ำให้กินก่อนนะคะทุกคน ลางเทื่อแบบเลิกงานดึกนะคะ ทั้งสองคนเลยนะคะทุกคน ยามมื้อเช้าก็ไปแต่เช้านะคะ เออ เราก็หาเวลาว่างๆเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆนะคะ เพื่อสิเอาอาหารเอาหยังให้เพิ่นกินนะคะ อืม เออ เพิ่นก็กินขนม แต่คิดฮอดภาพบรรยากาศเก่าเก่าเนาะค่ะทุกคนที่แบบว่า เออ มาแล้วก็ยามมื้อแลงนะคะเนาะ ช่วงนั้นน่ะเรา เอ่อ ยังบ่ได้เลิกดึกนะคะ เออ มายามมื้อแลงบัดนี้ก็ อืม เอาขนมนะคะถุงเดียวนะคะ ถุงหนึ่งน่ะมาแจกเด็กน้อยนะคะเนาะ เออ สี่ตัวนะคะ เออ เรียงกันเลยกับแม่โกโก้นะคะ เด็กน้อยสามตัว อืม เรียงกันนะคะ กินขนม เพิ่นว่าเพิ่นก็ดิกหางดิกๆชอบใจ โอ๊ย คิดฮอดภาพบรรยากาศนั้นมากเลยค่ะทุกคน เออ คิดฮอดเนาะค่ะเนาะ อืม เปลี่ยนแผนนะคะ ปรับแผนเปลี่ยนแผน ว่าสิได้กลับไปอยู่บ้านนะคะเนาะ เออ ตอนแรกก็ว่าสิกลับไปอยู่บ้านบัดนี้ เออ เสร็จแล้วก็สิเอาโกโก้ไปนำจั่งซี้นะคะทุกคน เอาเด็กน้อยไปไว้บ้านก่อนนะคะ บัดทีนี้ก็ผิดแผนนะคะเนาะ อือ นี่ล่ะค่ะ ก็เลยว่าโรงแรมเพิ่นตอนแรกก็ว่าสิกลับไปอยู่บ้าน เพิ่นว่าให้ให้อยู่ช่วยก่อนนะคะ ก็เลยว่าเออ คันซั้นก็อยู่ช่วยก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าเพิ่นบ่มีคนนะคะ เออ เราก็เลยต้องอยู่ช่วยนะคะ อือ แหน่ <chuckles> เออ เศร้าเลยแหละเนาะ โกโก้ โกโก้เศร้าเลยใช่ไหม โกโก้เลยไม่มีเพื่อนเลยนะคะทุกคน โกโก้ก็เลยได้อยู่คนเดียวอะนะคะ เด็กน้อยเขาอยู่เพิ่นยังมีหมู่นะคะอยู่บ้าน อืม แต่ก็ม่วนนะคะ ม่วนแบบ โอ๊ย แม่ว่าแต่ละมื้อนะคะ เออ ก็คือเด็กน้อยสามตัวเพิ่นไคที่ว่าเพิ่นเอาหยังให้กินเพิ่นก็กินได้เบิดนะคะทุกคน กินฮอดข้าวโพดนะคะทุกคน เห็นข้าวโพดก็เป็นนะคะ <chuckles> เออ แต่ส่วนเจ้าโกโก้นี่เพิ่นสิกินยากจักหน่อยหนึ่งนะคะ เพิ่น เพิ่นสิกินอาหารเม็ดนำ แล้วก็กินอิหยังที่แบบว่าจิบจับแจ๊บๆนะคะ บ่ค่อยกินหลายนะคะ อืม ขนมบางอย่างเพิ่นก็บ่ค่อยกิน หรือแนวกินอย่างบางอย่างจั่งซี้ เออ เพิ่นดมดมแล้วก็บ่ค่อยกินจั่งซี้นะคะทุกคน แต่ว่าเด็กน้อยสามตัวนั้นเอาหยังให้กินนี่กินได้เบิดค่ะทุกคน กินเก่งคักนะคะ อืม นะคะเนาะ นี่แหละก็ถ่ายทอดอัปเดตบรรยากาศนะคะ ของน้องหมานะคะทุกคน อืม ช่วงนี้นี่แหละค่ะลำไยก็พยายาม เอ่อ ลูกค้าโรงแรมก็เปิดแล้วนะคะเนาะ โรงแรมก็เปิดเต็มตัวแล้วนะคะ ทีนี้ก็เลย เออ บ่ค่อยมีเวลากันนะคะ เออ นะคะ ก็สิหาเวลาว่างๆนี่นะคะทุกคน ยามใดว่างเราก็มาอัปคลิปอัปโหลดคลิปนะคะ น่ารักๆของน้องหมานะคะ ให้ทุกคนได้รับชมนำกันเนาะค่ะเนาะ อืม นะคะ มาทักทายพี่ทักทายน้องค่ะทุกคน นะคะ เออ ลำไยก็นอนดึกทุกมื้อคือกันค่ะ ตอนนี้ร่างกายโทรมมากเลยค่ะทุกคน <chuckles> เออ ร่างกายโทรมนะคะ นอนดึกตื่นเช้านะคะ เออ แต่เราก็ยังแบบว่ามานะคะ มาทักทายพี่ทักทายน้องนะคะเนาะ อืม นะคะ ม่วนๆไปนำกันค่ะทุกคน อัปเดตชีวิตนะคะ กิจวัตรประจำวันไปนำกัน อ่า ลำไยกับอ้ายชายก็นี่แหละ คันได้หยุดตรงกันมื้อหนึ่งนะคะ อาทิตย์ละมื้อหนึ่งก็ยังดีเด้อค่ะทุกคน เออ ก็สิได้ เออ ออกไปเปิดหูเปิดตาหาเล่นหาเที่ยวนำกันนะคะเนาะ อือ ให้รางวัลชีวิตกับเจ้าของจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน อืม แต่ในส่วนของน้องหมานี่ โอ๊ย คิดฮอดแรงค่ะ คิดฮอดน้องหมาอยู่ทางบ้านนะคะเนาะ เออ ส่วนเจ้าโกโก้เราก็บ่ค่อยได้มีเวลาให้เพิ่นคือกันนะคะ ซุมื้อนี้เพิ่นเข้ามานอนในบ้านแล้วเดะค่ะทุกคน แบบว่า เพราะว่ามาฮอดแล้วค่ำมืดนะคะ มืด แล้วก็ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ เออ เพิ่นก็ย้าน เออ เพิ่นก็สิเข้ามานะคะ เข้ามานอนในบ้านนะคะ ก็เลยเปิดประตูให้เพิ่นเข้ามา ลางเทื่อขึ้นไปนอนชั้นสองนำเลยค่ะทุกคน เออ นะคะ แต่ว่านอนอยู่หน้าประตูห้องนะคะ อยู่หน้าห้อง ก็เลยให้เพิ่นขึ้นไปนะคะทุกคน เออ นะคะ <laughs> เออ ปกติเพิ่นสินอนอยู่นอกบ้านนะคะ อืม เราก็หลิโตนเพิ่นเนาะค่ะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะคะ หน้าฝนแม่โกโก้นี่เพิ่นสิย้านฝนค่ะ เออ ย้านฝน ย้านฟ้าย้านฝนนะคะทุกคน เออ เราก็สงสารเพิ่นก็เลยให้เพิ่นเข้ามาข้างในบ้านนำนะคะ เออ ปกติให้นอนอยู่ข้างใต้บ้านนั่นแหละ เออ ก็ลองเบิ่งว่าเพิ่นสิขี้สิเยี่ยวจั่งใดน้อ แต่ว่าเบิ่งแล้วเพิ่นก็บ่ค่อยขี้ค่อยเยี่ยวเดะค่ะ เออ ยามมื้อเช้ามาตื่นมาเพิ่นค่อยแล่นออกไปนะคะ ก็ไคอยู่นะคะทุกคน เออ ลางเทื่อ อั่น เพิ่นก็บ่ค่อยอยู่บ้านนะคะ อั่น ถ้า ถ้าบ่เห็นเพิ่นเพิ่นก็ไปแล่นเล่นของเพิ่นไปนะคะ อืม ถ้าเห็นพ่อกับแม่มานี่ฟ้าวแล่นมานะคะ เออ ลางมื้อคันฝนตกเพิ่นจักไปหลบอยู่ไสค่ะทุกคน เพิ่นย้าน แต่ถ้าเห็นอยู่กับพ่อกับแม่เพิ่นก็มาหลบอยู่กับพ่อกับแม่นะคะเนาะ เออ เพิ่นก็เป็นหมาหลายเจ้ากินข้าวหลายเรือนคือกันค่ะโกโก้ เพราะว่าเพิ่นน่ารักนะคะ ผู้ใดเห็นผู้ใดก็มัก เอานั่นเอานี่ให้เพิ่นกินนะคะ อืม อ่า เราก็ช่วยกันเลี้ยงไปนะคะเนาะ เออ เลี้ยงน้องหมาไปนะคะ เออ ความน่ารักของน้องหมา หมาพันธุ์ไทยเรานี่เพิ่นจะเป็นหมาที่ซื่อสัตย์นะคะ เออ รักเจ้าของนะคะ เลี้ยงง่ายพร้อมนะคะทุกคน อืม เฝ้าบ้านเฝ้าหยังนี่ได้ดีเลยเด้อค่ะ เออ เพิ่นมักสิกัดงูกัดหยังเก่งคือหยังนี่เด้อค่ะทุกคน แมวโกโก้นะคะ อืม นะคะเนาะ เออ แต่ว่าหั้น เออ เห็นภาพเด็กน้อยแล้ว โอ๊ย ทุกคนคิดฮอดนะคะ เออ คิดฮอดคักค่ะ ตอนนี้อยู่บ้านพ่อกับแม่ก็ว่าข้าวนี่ โอ๊ย เริ่มงามแล้วค่ะทุกคน ข้าวงามแล้วนะคะ ลำไยเลย โอ้ อยากกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ อือ อยากกลับบ้านไปเบิ่งข้าวไปเบิ่งผลงานที่เจ้าของไปหว่านไว้น่ะแหมค่ะทุกคน อืม ที่ลำไยกับอ้ายชายนะคะเนาะ พากันไปหว่านไว้ ตอนแรกพากันวางแผนแล้วเด้อค่ะ วางแผนไปหว่านข้าวหว่านน้ำไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เออ ว่าสิพากันกลับไปอยู่บ้านนะคะ เออ ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านนอกเรา เออ ใช้ชีวิตที่แบบเรียบง่ายนะคะ อืม แต่เหตุการณ์เนาะค่ะเนาะก็บ่เป็นหยังค่ะทุกคนเราก็ค่อยว่ากันใหม่เนาะค่ะอืม <laughs> เบิ่งอ้ายชายค่ะทุกคนเอ้ยพากันเฮ็ดงานเมื่อยเออนะคะเนาะเออจั่งใดก็ในอนาคตก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะเออช่วงนี้เราก็นี่ล่ะทำงานเก็บเงินไปก่อนนะคะทุกคนอืมอืมกับน้องหมา <laughs> เออโกโก้นะคะก็มีโกโก้นี่แหละค่ะทุกคนให้กำลังใจพ่อกับแม่นะคะเนาะเออโอ๊ยคิดฮอดนะคะคิดฮอดเด็กน้อยสามตัวนะคะทุกคนอืมเราก็สู้ต่อไปค่ะทุกคนเออความคิดฮอดเราก็คิดฮอดขอให้เห็นภาพเออเห็นเออได้ยินข่าวว่าเขาโอเคอยู่สุขสบายเราก็ดีใจพอใจแล้วนะคะทุกคนเออคันได้เวลามีเวลาว่างๆอือเราก็สิกลับไปเยี่ยมเพิ่นนะคะบ่แน่ก็อาจสิเอาเพิ่นกลับมานะคะสักตัวหนึ่งนะคะเนาะเออว่าสิเอาเจ้าลาเต้ล่ะค่ะทุกคนกลับมาถ้าเป็นไปได้นะคะเนาะเออเอามาอยู่เป็นหมู่แม่โกโก้นะคะทุกคนอืมโอเคเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะเออลำไยขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจกับลำไยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย